ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox map Mister Nightmare นะครับผม เป็นคุณครูที่มาแทนคุณครูคนเก่านะครับ แต่ครั้งนี้น่าจะโหดกว่า คุณครูเขาชื่อว่าคุณครู Nightmare เลยนะครับ เดี๋ยวไปกดเล่นกัน game mode คลาสสิกกับซอมบี้ เอาคลาสสิกก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นเลย แล้วนี้เราก็น่าจะต้องวิ่งไป Where do you think you're going? How to the class is not over yet. ตัน ตายแล้วนะครับผม แสดงว่าต้องไปทางตรงนะครับ ไป วิ่งเร็วมากเลย อือหือไปผิดอะสำหรับการเล่นครั้งนี้นะครับ เป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะ ครูผมจะกลับมาเรียนก็ได้ โอ้รอดครับ ด่านแรกก็ปาไปหลายนาทีแล้วนะครับ อู้ อันนี้เป็นรูปมืออะไรไม่รู้อะไรเนี่ย อันนี้เราต้องกระโดดไปนะครับกระโดดตรงนี้อีก กระโดดมาตรงนี้ครับ ตึบ แล้วเราก็จะมาเดินตรงนี้ เดินตรงนี้อือเอ้ยสำหรับอันนี้เหรอ อันนี้ต้องต่อบล็อกขึ้นไปตาม เออ เอาค่ะ เฮ้ย จะขึ้นไปได้แล้วครับ ขอโทษที่เงียบนะครับ ตั้งใจมากเลย ตอนนี้ต้องวิ่ง อันนี้น่าจะไม่มีอะไรแปลกนะครับ ต่อไปนี้ต้องเดินห้ามตกนะครับ นี่อะไร มันจะบดขยี้เราหรือเปล่า เอ้ย นั่นไง เอ้ย เอ้ย ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งออโต้ โอเคครับ มันต้องทำอะไรขึ้นไป เอาขึ้นไม่ถึง อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ เออ อันนี้ปีนไปยาวๆเลยนะครับ เออ อันนี้น่าจะเป็นน้ำ กัมมันตภาพรังสีนะครับ เออ จริงด้วย กัมมันตภาพรังสีจริงๆ เป็นสารกัมมันตภาพรังสีนะ ถ้าโดนเราก็จะตายเหมือนที่ผมตายไปเมื่อกี้นะครับ อย่าบอกนะว่า อะไรอะ ลองเดินซะนะ เรามาถูก เรามาถูก โอ้รอดแล้วครับ เมื่อกี้คือตัวอะไรเหรอ อันนี้น่าจะเป็นกำดักหมีนะ เอ้ย เออตกใจหมด <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตุนต่อ อัพ เอ้ย เอา <laughs> แล้วมันจะผ่านตรงนี้ยังไงเนี่ย ขอเวลา10 ชั่วโมงครับ อ๋อ ไม่โดน โอ้โห ตอนนี้หัวเริ่มมีไฟ แค่ยังน้อยนะยังน้อยนะยังไม่ได้หัวมีไฟเยอะนะ เพิ่มขึ้นมา 10% จากตอนนี้ 50% อยู่นะ อึบ โอ้ย รอดแล้ว โอเลเซอร์ เอ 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 ตกใจหมด ทำไมเฮ้ยเฮ้ย เพิ่งรู้นะครับว่ามันขึ้นมาได้ หลังจากที่ไปหาข้อมูลมาตั้งนาน โอ้ยวิ่งหนีโย เฮ้ย ตามันอะไรของเขา ครูไนท์แมร์ปล่อยผมไป อะไรอะ โอ้ my god อันนี้ด่านวิ่งเร็วนะครับ ไนท์แมร์ ไอ้ด่านครูไนท์แมร์เนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมผ่านมาได้ไงนะ สวัสดีหนู สวัสดีมะนาวต่างรุดเลย เออมะนาวต่างรุดรอบสองครับ ห้ามตายเกิน10รอบ <laughs> ด่านเนี้ย ว่าผมชอบรีบเกินไป ฮึบ ฮึบ ตอนนี้ครับ ตอนนี้นะครับ ผ่านมาได้แล้ว ตอนนี้ครับ ด่านนี้ เราแสดงว่าเราต้องกระโดดรัวๆเลยใช่ป่ะ กระโดดผิด จุ๊บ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  โอ้ โดดผิดตลอดเวลาเลย เอ้า ท้อ <coughs> ห้ามตายเกิน20รอบ โอ้ รอบที่เท่าสี่หรือห้านั่นแหละ น่าจะห้านะครับ โอ้ ผ่านแล้วครับ เอ้ย อู้ คือยิงครู ครูยิงอะไรอะ่ะ โอ้ my god ปึ้ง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  อุ้ย time machine โอ้ย my god โอ้ my god ครูปล่อย time machine เออ โดน ครูไนท์แมร์ ไนท์แคร์ด้วยประเด็นมันชื่อไนท์แคร์ทำไมไม่รู้ เออครูไนท์แคร์ดูครูไนท์แคร์เมกาไนท์แคร์ ไนท์กาไนท์แคร์ เออ เออครูปล่อยผมไปเถอะยังไงครูก็รู้อยู่แล้วว่าผมชนะนะ จังหวะนี้แหละ ครูเลือดเกินครึ่งหลอดแล้วเหลือเกินครึ่งหลอดแล้ว โหแล้วประเด็นคือปืนยางยืดด้วยนะ เอ้าเออโดนครูตีตูดตายดิ เกาะซาบอนดี้ เพื่อชนเผ่า มังกี้ เพื่อชนเผ่าคนดี มังกี้ดีดากอนเอ้ยผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่อง ล็อกบีเซ็กเบิร์กได้ปะ เฮ้ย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  แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งจริงๆ โอ้โหไนท์แมร์ครับ คุณไมก้าไนท์แมร์ขอโทษที่หายไปนานนะฮะ ไปเข้าน้ำมา ไม่ได้ท้องเสียนะเออ ปูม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  ปูมโห แบบนี้แหละสวย เอ้ยฉันยิงได้แล้วครับ ยิงครูเลย อ๋อได้ปืนกลับบ้านมาด้วย แล้วรถอ่ะ รถ อ่ะ เดินไปครับ เอ้า รถอยู่นั่นอีก ความรีบร้อนนะครับ ไป กลับบ้าน <laughs> ชนะ จบ จบแบบ easy แต่ตายก็เกิน 10 รอบนะ แต่ไม่เกิน 20 นะ สำหรับเกม Roblox map Mister Night Escape Mister Nightmare โอเค เอเลอปะเจวิโจโอจกาจาโช เพลงอะไรไม่รู้ อะไรอะ จัมเปอร์ โอ้ แล้วกระโดด แล้ววิ่งเร็วกลายเป็น The Flash แล้วครับ สำหรับคลิปนี้คงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ออโต้ด้วยนะครับ หรือว่าช่อง Auto Evo Supermax นะครับ แค่นี้แหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย